เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2564 นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการให้บริการศูนย์คัดกรองโควิด -19 เพื่อให้บริการผู้ประกันตน ณ โดมอเนกประสงค์วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดหน่วยบริการตรวจโควิด -19 เชิงรุกแก่ผู้ประกันตนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ในวันที่ 24-30 เมษายนนี้ กระทรวงแรงงานได้ให้ความสำคัญในการดูแลผู้ประกันตนที่มีความเสี่ยงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดดังกล่าว จึงได้บูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร และสปสช.และเพิ่มช่องทางทางเลือกให้กับผู้ประกันตนให้ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เชิงรุกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นภายใต้โครงการแรงงานเราสู้ด้วยกัน เป้าหมายเพื่อดูแลผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 โดยได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้เพื่อบริการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้ผู้ประกันตน ทั้งนี้มีนโยบายขยายจุดตรวจไปยังจังหวัดในพื้นที่สีแดง ซึ่งจังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดที่มีสถานประกอบการและผู้ประกันตนจำนวนมาก และอยู่ในพื้นที่สีแดงที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ดังนั้นกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีจัดตั้งศูนย์คัดกรองไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อผู้ประกันตน โดยมีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลการุณเวชปทุมธานี เพื่อให้การตรวจคัดกรองแก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและพื้นที่ใกล้เคียง เป็นเวลา 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 30 เมษายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา
ตามโรงพยาบาลในส่วนของจังหวัดปทุมธานีก็รับตรวจฟรีอยู่แล้วสำหรับผู้ที่สุ่มเสี่ยงนะฮะในที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อหรือสัมผัสเชื้อ แต่สิ่งที่เรามาเปิดตรงจุดนี้เพื่อ ระบายและเป็นทางเลือกในการที่ทุกท่านอาจจะต้องไปแล้วไปรอกันนานเราก็มาเปิดเป็นจุดทางเลือกให้นะครับถ้าตรวจเจอ เราก็มีโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมนะครับซึ่งจะมี hospitel หรือโรงพยาบาลในโรงแรม หรือโรงพยาบาลที่ในเครือเรามีเตียงรองรับไว้แล้วนะครับเพราะตรวจเจอเชื้อเราก็จะรับตัวไปรักษาทันทีนะครับสถานการณ์ในวันนี้นะครับเพื่อ ลดความแออัดเราก็ตรวจแค่ครึ่งวันเช้า500ครึ่งวันบ่าย500นะครับซึ่งก็เราเชื่อว่าน่าจะ แบ่งเบาภาระโรงพยาบาล ในจังหวัดปทุมธานีได้บ้างนะครับแล้วก็เป็นการบริการให้กับพี่น้องผู้ประกันตนในมาตรา 33 3940 นะครับแล้วก็เป็นนโยบายของท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งท่านได้กำกับดูแลกระทรวงแรงงานและท่านกำชับให้ดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ให้ดุจคนในครอบครัวให้ดูแลเขาเหล่านั้นให้มีความสะดวกสบายยิ่งเกิดภาวะสถานการณ์การแพร่ระบาดแบบนี้ควรจะต้องดูแลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เขาเหล่านั้น
ทั้งนี้ผู้ประกันตนที่ต้องการเข้ารับการตรวจคัดกรอง สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.google.com แล้วพิมพ์คำว่าแรงงานเราสู้ด้วยกัน แล้วคลิกที่เว็บไซต์ sso.icntracking.com/ /icntracking/self_register.php จากนั้นผู้ประกันตนกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือเลขพาสปอร์ต กรอกข้อมูลประเมินความเสี่ยงตามที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ซึ่งเป็นบุคคลที่มีกลุ่มเสี่ยงหรือมีอาการป่วย ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยศูนย์คัดกรองสามารถรองรับการตรวจได้วันละ 1,000 คน แยกเป็นรอบเช้า 500 คน และรอบบ่าย 500 คน